สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของภพเทวดานะคะ ภพเทวดาในชั้นจาตุมมหาราชิกานะคะ เป็นภพที่มีเทวดาหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์นะคะ กินรีกินราเยอะมาก จะบอกว่าลักษณะของภพเนี้ยก็จะมีทั้งเรื่องกามภพรูปภพก็คือมีลักษณะของความสุขในกามเหมือนมนุษย์เลย แต่มีความสุขมากยิ่งกว่าเพราะความเป็นทิพย์แล้วก็ความวิจิตรความสวยงามความน่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสทางกาย สัมผัสทางลมหายใจ ความหอม การได้ยินเสียงกลิ่นนะคะ ทุกอย่างคือมีความสุขกว่าโลกมนุษย์หลายร้อยเท่านะคะ แล้วก็สภาพของที่นั่นนะคะ ก็จะมีทั้งป่าหิมพานต์ แล้วก็จะมีทั้งปราสาทเวียงวังของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ซึ่งคุมทิศทั้งสี่นะคะ เหนือใต้ออกตกก็จะมีท้าวทศรถ วิรุฬหก วิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ประจำทิศต่างๆ ก็จะเป็นชั้นที่อยู่ในอากาศนะคะ ก็คือจะเป็นวิมานที่อยู่ในอากาศนะคะ ส่วนก็จะอยู่ประจำทิศล้อมรอบเขาสิเนรุนะคะ แล้วก็เชิงเขาเนี่ย คือที่เขาเรียกว่าตีนเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นส่วนของเป็นเป็นภพกลางๆนะคะ ก็คือล้อมรอบป่าหิมพานต์เนี่ยจะล้อมรอบก็คืออยู่โดยรอบของเขาสิเนรุ แล้วก็จะมีเรื่องของวิมานฉิมพลีของเท้าทั้งสี่นะคะ ที่ดูแลทิศทั้งสี่ แล้วในทิศทั้งสี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเป็นเมืองอะค่ะ เป็นเมืองจะมีปราสาทวิมานของท่านน่ะอยู่ตรงกลาง คล้ายๆกับระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ที่มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยดาวพระเคราะห์ต่างๆ แล้วเขาไม่ได้หมุนวนแบบกาแล็กซี่อะค่ะ แต่เขาอยู่กันลักษณะคล้ายๆกับกาแล็กซี่ ก็คือมีอาณาจักรอยู่ตรงกลางแล้วล้อมรอบด้วยอาณาจักรก็คือบ้านแวดล้อมเวียงวังอะไรนี้นะคะ เป็น เป็นลักษณะคล้ายๆกับเมืองที่มีความเป็นประธานอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีบ้านเล็กๆเล็กๆล้อมรอบกัน แต่เป็นลักษณะของปราสาทที่ลอยอยู่บนวิมาน ก็คือบนก้อนเมฆนะคะ เป็นวิมานที่ลอยอยู่บนก้อนเมฆ ก็จะมีการปกครองเป็นลักษณะของ ท้าวท่านก็จะมีลักษณะการปกครองแบ่งกัน อย่างท้าวทศรถเนี่ยก็จะปกครองเทวดาคนธรรพ์ใช่ไหมคะ ส่วนวิรุฬหกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเทวดาครุฑนะคะ ส่วนวิรูปักษ์ก็จะเป็นเกี่ยวกับพญานาค แล้วก็ พวกภพบาดาลทั้งหลายนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณก็เกี่ยวกับบริวารยักษ์ แล้วก็ คนที่สงสัยว่าเขตของ ภพวานรเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในทางทิศเหนือนะคะของเขาซีเนรุนะคะ จะอยู่ทาง อยู่ทาง อ่า อยู่ถือว่าฝั่งนั้นอะอยู่ในฝั่งของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทางทิศเหนือ ก็จะติดกับ ดินแดนยักษ์ ถัดไปทางตะวันออก ก็จะเป็นเรื่องของคนธรรพ์นะคะ ส่วนถัดไป ทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะเป็นของท้าววิรุณปักษ์นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับพญานาควังบาดาล แล้วใน ป่าหิมพานต์เนี่ย ก็จะมีทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าเทวดากึ่งสัตว์นะคะ ก็คือจะมีลักษณะมีความเป็นสัตว์ด้วย แล้วก็มีความเป็นทิพย์ มีอิทธิฤทธิ์ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แล้วก็แปลงร่างได้ แล้วก็สามารถที่จะอิ่มทิพย์ แต่ในชั้น ในชั้นของป่าหิมพานต์เนี่ย ซึ่งมีความหลากหลายของเผ่าพันธุ์มาก ซึ่ง มีการแบ่งชั้นกันวรรณะกันก็คือ คือจะมีผู้ล่ากับผู้ถูกล่านะคะ ในชั้นเนี้ยก็จะบอกว่าความเป็นทิพย์ของเทวดา ก็จะมีเรื่องการกินกันเหมือนกัน ที่ครุฑกินพญานาคนะคะ หรือว่าราชสีห์กินสัตว์ที่กินสัตว์เนื้ออะไรกินเนื้อ แต่ราชสีห์เนี่ยก็มีทั้งราชสีห์แบบ ที่กินพืชเหมือนกัน ฉะนั้นสัตว์ที่กินพืชผลไม้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ ถูกล่าโดยนักล่าเนื้อ ก็คือเหมือนกับสัตว์กินเนื้อนะคะ ก็จะลักษณะเหมือนกับสิงโตล่ากวางเลยนะคะ ในป่าหิมพานต์ แต่จะเป็นสัตว์ที่สามารถสื่อสารคุยกันได้ ไม่เหมือนกับสิงโตกับ สิงโตกับมนุษย์เนี่ยนะคะ ถ้าสิงโตเจอมนุษย์ มนุษย์ไม่มีอาวุธก็เป็นอาหารของสิงโตประมาณนี้นะคะ ไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บอะไรเงี้ย ไม่มีอิทธิฤทธิ์นะคะ ถ้าใครมีอิทธิฤทธิ์บริ อำนาจมากก็จะสามารถข่มผู้มีอำนาจน้อยได้ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะคะก็คือเขาก็จะรู้ว่าฤาษีเนี่ย เป็น ผู้ที่บำเพ็ญตบะบารมี เขาก็จะละเว้นโดยการไม่ฆ่า เพราะว่าฤาษีที่เข้ามาอยู่ในป่าหิมพานต์ต้องบอกว่ามีฤทธิ์มาก ถ้าไปทำการรบกวนท่านเวลาเข้าฌานก็จะถูกท่านสาปเอาได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และแปลกประหลาดมาก เพราะฤาษีที่ในป่าหิมพานต์มีอายุยืนยาวมาก นั่งกันในถ้ำจนแบบว่า โลก คือแบบอาจจะแบบนั่งไปทีโลกแตกแล้วถึงตื่นอะไรเงี้ย สั่นสะเทือนทีหนึ่ง คือจะนั่งเข้าฌานกันอย่างนั้นเลย แล้วก็จะมีเรื่องของที่เราสนใจกันเรื่อง กินนรีกินรานะคะ ในสมัยก่อนที่พรานบุญนะคะ ที่เข้าไปล่ากินรีกินราเนี่ยในสมัยนั้น ทำไมถึงมีนางกินรีที่โดนมนุษย์ล่าได้ ก็ต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ คนเนี่ยจะเก่งเรื่องเวทมนต์คาถา ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากเทพพรหมอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างบ่วงนาคบาศหรือว่าคาถาที่เอาไว้ ปราบครุฑหรือพญานาคก็เป็นเรื่องที่เทวดาท่านบอกสอนกันมาอีกทีหนึ่ง บอกกับฤาษี ฤาษีบอกกับมนุษย์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าบอกกับพระสาวก หรือว่าบอกกับพระพุทธเจ้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการปกป้องคุ้มภัย แล้ว พวกพรานบุญเนี่ยเขาก็มีคาถาพวกนี้เข้าไปในป่า แล้วก็สามารถใช้บ่วงเนี่ยจับกินรีมาเป็นเครื่องบรรณาการ ของถวายให้กับพระราชาหรือพระมหาเศรษฐพระเอ่อเขาเรียกว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะแลกเงินเอาไปกินเอาไปใช้กันอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาจับสัตว์ในป่าหิมพานต์ในสมัยนั้น ทางเข้าซึ่งบอกว่าเข้าได้โดยยาก ต้องมีคาถาเปิดเข้า เปิดออก หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับว่า มนุษย์เนี่ย จะมีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมใช่ไหมคะ คือจะมีธาตุสี่ แต่เทวดาชั้นจาตุมเนี่ยธาตุดินเขาจะไม่มีนะคะ เขาจะมีแค่ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม แต่วิธีที่เขาจะใช้อิทธิฤทธิ์ในการแปลงร่างให้มนุษย์เห็นเนี่ย เขาจะเพิ่มมวลของธาตุน้ำเนี่ยให้มีความเข้มข้น เหมือนกับน้ำที่แปรธาตุเป็น น้ำแข็งได้ เขาก็ใช้ทฤษฎีนี้นะคะ หลักการนี้นะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความหนาแน่นของมวล ทำให้มนุษย์มองเห็นได้ ส่วนมนุษย์ที่มองเห็นเทวดา เช่นกันค่ะ ก็ปรับธาตุดินเนี่ยให้มีความเบาอ่อนนุ่ม ก็คือทำจิตเนี่ยให้เบาเสมือนกับเทวดา ก็คือการอยู่ที่ฐานจิตฐานเวทนานี้นะคะ จะทำให้กายเบาจิตเบาสามารถสื่อสารได้กับเทวดา คือเขาเรียกว่าปรับคลื่นนะคะ ให้มันตรงกัน ปรับคลื่นในที่นี้ก็คือปรับธาตุ ปรับจิตปรับใจให้มีความเบานุ่มสบายเหมือนกับเทวดานะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสภาวะของเทวดาเนี่ยเขาอยู่กันยังไงก็ให้เข้าสมาธิที่ฌานหนึ่งนะคะ แล้วรู้สึกถึงความเย็นโล่งโปร่งสบายในชั้นจาตุมนะคะ ถ้าใครสัมผัสเรื่องหายใจเข้าแล้วรู้สึกเย็นเบาโล่งสบายได้อันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของกายที่มีความเป็นทิพย์เสมือนเทวดาแล้ว ก็คือการได้สัมผัสความเป็นเทวดาแบบย่อยๆย่อมๆแบบโดยที่เราไม่สามารถเห็นเองได้ อันนี้เราจะเป็นสัมผัสเรื่องความรู้สึกทางใจที่เทวดาเขาจะอยู่กันด้วยความเย็นความเบาสบายนะคะ ส่วนเทวดาชั้นเนี้ยเขาก็ยังมีลูก มีการกิน การนอน การอยู่ มีเสพสุรา เสพเมถุนกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าชั้นเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องของการสืบเผ่าพันธุ์ แล้วเขาก็จะไม่ เอ่อ ในชั้นนี้ต้อง ต้องบอกในความหลากหลายอย่างพญานาคเนี่ย เขาสามารถเสพได้กับสัตว์หลายชนิดมาก แล้วแต่เขาจะแปลง แต่ครุฑเนี่ย เขาก็จะมีเรื่องของวรรณะ ซึ่งเขานี่ก็ถือว่าถ้าเกิดไม่ใช่คู่กันจริงๆ หรือว่าไม่ปิ๊งปังกันจริงๆนะ เขาก็จะไม่เอานะ ส่วนยักษ์เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องลักษณะของการกินมากกว่าการเสพ เรื่องเสพหรือว่าของยักษ์เนี่ย เสพเมถุนเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะเสพเพื่อเผ่าพันธุ์บริวาร แล้วคือต้องบอกว่าความเป็นเทวดาชั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรม หรือว่าพลังบุญเนี่ย บุญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังบาปเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผู้ที่มีพลังบุญบ้าง ทำบุญมาบ้าง ทำบาปมาบ้าง อยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย จะอยู่ที่ชั้นจาตุม ฉะนั้นผู้ที่มีราคะโทสะโมหะ ราคะเนี่ยจะไปเป็นพวกกับพญานาคนะคะ เด่นเรื่องราคะมากเนี่ย จะไปเป็นพวกพญานาค โทสะก็คือความโกรธเนี่ย ก็จะไปเป็นพวกยักษ์นะคะ แล้วพวกที่มีความถือตัวเนี่ยค่ะนะ หลงว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าผู้อื่น มีมานะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ครุฑนะคะ อย่างพวก อ่า ที่เป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ย ต้องภูมิฐานต้องดูดีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีติดเรื่อง ยศเกียรติศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นพวกครุฑนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการยึดติดจิตใจลักษณะนิสัยทำให้การไปเกิดของเราเนี่ยเป็นเทวดาชนิดต่างๆนะคะ เหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละที่จะมีเผ่าพันธุ์ของคนเอเชีย คนแอฟริกัน คนอเมริกา คนญี่ปุ่น ยุโรป เกาหลี พวกนี้นะคะ ก็จะมีรูปลักษณ์หน้าตาและนิสัยใจคอ แล้วก็ความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลักษณะของบุญบาปที่ทำกันมา